วันนี้วันศุกร์นะฮะ ศุกร์เดือน 6วันที่เท่าไหร่ วันที่ 10 กว่าๆจำไม่ได้ละ นี่มาดูฮะปลูกนี้ไว้อาทิตย์กว่า พยุงฮะอันนั้นพยุง อันนี้ประดูฮะประดู อันนี้น่าจะเป็นขี้เหล็กครับขี้เหล็ก ไม่ใช่สิ สะเดาฮะสะเดา นี่จะเป็นขี้เหล็ก อันนี้แค ยาวๆและแค อันนี้ก็แคต้นหนึ่ง ทิ้งทิ้งทิ้ง อันนี้ขี้เหล็กฮะเอางามนี่ขี้เหล็ก ขี้เหล็กขี้เหล็กออกใบแล้ว ต้นจานเนี่ย อันนี้ต้นจานใบร่วงหมดแล้วฮะ ต้นจานเหลือใบเดียวแต่ยังไม่ตายฮะ อันนี้ฟักทองฟักทองยังไม่ฟื้น มะม่วงมะม่วง มะม่วงมะม่วง มะขามไม่มีรากจะรอดเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็พยุงฮะพยุงอีกหนึ่งต้น นี่มะม่วงฮะม่วง ควายกินใบไปแล้วเนี่ย ควายใคร ต่อไปฮะนี่ก็มะม่วงฮะมะม่วง มะม่วงสามฤดูอันนี้น่าจะรอด อันนั้นบ่อฮะสระบ่อ นั่น รกฮะบ่อนี่สะเดาครับอันนี้ปลูกมาเช้าปลูกเมื่อกี้ก็ว่าได้สะเดาหนึ่ง นี่สะเดาสอง สะเดาสองอันนี้สะเดาสะเดาสาม สะเดาสาม สะเดาสามเสร็จแล้ว ประดูนี่ประดูครับประดู ประดูประดู อันนี้ฮะอันนี้ปลูกเมื่อวาน อันนี้พยุงฮะพยุง นี่พยุง อันนี้ก็ขี้เหล็กฮะขี้เหล็ก ทิ้งทิ้งทิ้ง อันนี้น่าจะเป็นประดูฮะประดูประดู ประดูอีกหนึ่งต้น ทำต่อไปต่อไป พยุงฮะนี่พยุง เจอฝนเมื่อคืน พยุงพยุง แดดแจ๋เลยวันนี้ อันนี้ก็พยุงอีกต้นฮะพยุง พยุงอีกต้นหนึ่ง มุมตรงนี้มุมตรงนี้ มุมตรงนี้สะเดาฮะสะเดา สะเดาต่อไปต่อไป นี่มะม่วงโตแล้วได้กินลูกแล้วต้นใหญ่เนี่ย สองต้น ต้นที่สามตัดทิ้งฮะเพราะมันไม่สวยก็เลยตัดทิ้ง นี่ต้นนี้ฮะ ต้นใบอะไรใบกินได้ ต้น จำลืม จริง แล้วอันนี้ก็ ต้นอะไรจำไม่ได้ละ อันนี้ทำที่นั่งเล่นฮะ นี่อันนี้สุดท้ายด้วย ทองอุไรฮะต้นเล็กๆแต่ดอกเยอะอันนี้ฝนตกใส่เลยดอกร่วงหมด ครับ จบแล้วสำหรับวันนี้ ติ้ง ที่นาครับที่นา ทิ้ง โอเค